ว่าสิได้ผ่าตัดมื้อใดเออเพราะว่าในปัจจุบันนี้มันก็บวมแล้วพี่น้องเอ้ยมันเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะที่ว่ามันหักมานี้ ทางหมอเพิ่นเว้าว่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามาแต่มื้อแรกหรือว่าสองมื้อแรกนี่ยังมีสิทธิ์สิผ่าตัดได้ง่ายอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ขามันบวมแล้วเลือดมันมาอังอยู่ในบนขาแล้วพี่น้องเอ้ยคะแนนว่าได้ผ่าตัดมันก็สิอ่าเสียเลือดหลาย
เป็นมันเป็นเส้นเลือดใหญ่
อันตราย
เอ้าพี่น้องเนาะกราบสบายดีเด้อเนาะเปิดภาพมาตอนนี้ก็ทางบ่าวบี้กับทีมงานก็อยู่ที่โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ ก็นำโตน้องแตมาส่ง โรงหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือว่าถึงมือแพทย์มือหมอเนาะ อ่า ถือว่าตอนนี้ก็อยู่ห้องอันนั้น นอนพักฟื้นอยู่เนาะ เดี๋ยวเราสิมาฟังทางมาสรุปนำกันเนาะ มาโอเค
<laughs> มันบ่แม่นโรงเย็นแท้ โรงเน่าแท้ <laughs>
ได้บ่อ้ายกล้องเนาะ
ก็ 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 ก็มีศพอยู่บ่เนาะตอนนี้
บ่ได้เหลือเดี๋ยวเพิ่นล็อกไว้แล้ว
อืม ล็อกมีศพบ่
บ่
อืม
ถ้าล็อกน่ะมีมีซะบ่เนาะ
แม่นแหล้ว
ข้อยก็บ่ได้รู้เดะ
จั่งว่าข้อยก็บ่รู้คือกันเนาะ โรงเย็นอยู่มันก็สิบ่กลิ่นปานใดติ
เออเย็นก็มันหลายมื้อหลายปีแบบ
มัน คง แม่น
อ่า บ่ขอโทษนำเนาะพี่น้อง ศพบ่มีญาติ
อืม
อืมเพิ่นก็ปะไว้อยู่นั่นแหละจนว่า เฮิงเติบแล้วเพิ่นจึงสิเอาไปค้นหาญาตินั่นแหละ
โอเค เอาเว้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 าโลดเว้าตามที่เว้าความจริงนั่นแหละ
ใช่เจ้าก็บ่มานั่งให้
เออนั่งนี่นะอาจสิเบิ่งกล้องให้แต่ละคนนี่นะ
โดย
โดย
เว้าโลดแล้วเว้าโลดแล้ว เว้าให้น้องเพิ่นฟังแหละ
ถือว่ารวมแล้วเด้อทาง อ่าทีมงานอ้ายๆเพิ่นเนาะทางบ่าวนิวนี่แหละเนาะ เหม็นเนาะ
อือฮึ
มาเป็นบาทนะอ้าย
มันมาแบบ บ่ บึ้มมาเนาะ
เอ้าว่าต่อ
เอา อดเอา อดเอา
มีแต่ ทางบ่าวนิวก็ หาทางหมู่คู่แหล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นขอเบอร์มาเนาะ ลมได้ลมกับอ่า ด็อกเตอร์ใหญ่หรือว่าหมอใหญ่แล้วเนาะ มีแต่มื้ออื่นเพิ่นสิมาเบิ่งอาการเบื้องต้นเนาะ หรือว่าเป็นจั่งใดก็ ต้องรอเบิ่งรอชมนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็มาเบิ่งเรื่องอาการเบื้องต้นแล้วก็ เพิ่นจะได้พิจารณาเบิ่งว่าสิได้ผ่าตัดมื้อใด เออเพราะว่าในปัจจุบันนี้มันก็บวมแล้วพี่น้องเอ้ยมันเป็นเวลาหลายมื้อหลายวันแล้วเนาะที่ว่ามันหักมานี้ ทางหมอเพิ่นเว้าว่าเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามาแต่มื้อแรกหรือว่าสองมื้อแรกนี่ ยังมีสิทธิ์สิผ่าตัดได้ง่ายอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ขามันบวมแล้วเลือดมันมาอังอยู่ในบนขาแล้วพี่น้องเอ้ย คะแนนว่าได้ผ่าตัดมันก็สิอ่าเสียเลือดหลาย
เป็นมันเป็นเส้นเลือดใหญ่เนาะ
อันตราย แม่น
เลือดใหญ่
มันมีเส้นเลือดใหญ่ หรือว่าแนวใดอีก มันน้องแตนี่มีมีมีสองหัก มีมีหักหนึ่งแล้วก็มีหลุดหนึ่งเนาะ
หลุดนี้
หลุดหม้องข้อนี้
อ่าเข่าหลุด
เข้า
แล้วก็ขาตุ้ยหักพี่น้องหักประมาณนี้แหละ เพราะว่านี่ กันชนรถมันตำถือขาโดยตรงเลยนะ กันชนกันชนรถ
เบิ่งตัวจริงนำกันเนาะว่า สิแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ยเรายังเว้าหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า
โดย
ให้ทางพ่อน้องแตมาเซ็นอีกยินยอมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นยินยอมอีก ยินยอมการผ่าตัดอีกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้ทางพ่อน้องแตก็ยังบ่ทันได้มา
กำลังมา
กำลัง
รอกำลังมาบ่
กำลังมาก็จักสิฮอดยามใดแล้ว
ก็ยังก็ดีแล้ว อย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่ามาอยู่
โดย
บ่เป็นหยังตัดถิ้มแล้วตัวนี้เนาะ
โดย
แม่นๆ
มีแต่ปัญหาก็คือ อยากให้เพิ่นนี่ผ่าตัดให้ไวๆเท่านั้นแหละ
โดยกับภาวนาอยากให้ขาอ่าเซาบวมไวๆนะ เพราะว่า
กับขา
บวมไปบวมมาแล้วมันสิเน่าติบาดนี้
ขามันบ่เซาบวมนี่ก็ตัดบ่ได้นี่เนาะ
บ่ได้เพิ่นแจ้งมาแล้ว
แม่นบ่ได้คันว่าสิได้ก็อันตรายอยู่
มันก็ตามขั้นตอนหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแต่ว่าคักแต่ว่าอยู่โรงหมอนี่เพิ่นอธิบายให้ฟัง
แบบละเอียดเนาะ
แบบละเอียดเนาะ ก็ก็ก็
รู้ชัดเจนเนาะ
ก็ก็บ่ได้เว้าทางอื่นดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็มันรู้แล้วก็คือว่าโล่งใจแหน่หั้นนะเป็นหยังจั่งว่าบ่สามารถตัดได้แล้วก็เป็นหยัง อ่าสามารถตัดได้อ่าผ่าตัดได้หั้นนะพี่น้องเอ้ยเรารู้แล้วเราก็สบายใจไปแหน่เนาะ เออคือแต่ว่าบ่บ่ได้เว้าอันว่าโรงหมอนั้นโรงหมอนี้ดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ารอรอรอเราก็เมื่อยรอเราก็ เป็นห่วงเลยเนาะอ้าย <laughs> มีแต่ว่ารอสามสี่มื้อสามสี่มื้อ
โดย
ทางเบิ่งเนาะ
ฟังเบิ่ง
มีแต่ว่า ทางน้องเพิ่นนี่แหละเบิ่งกันเอาเด้อ
สู้ๆเด้อ
ซุมอ้ายก็แล่นนำเต้นให้นำปานนี้แหละเนาะ
สุดแล้ว
เออเพราะว่า ได้ลมนำท่านหมอเพิ่นแล้วกิน ว่า เพิ่นสิลงมาเบิ่งประมาณแปดโมง
มื้ออื่นเช้า
เจ็ดโมงมีแต่หาถ้ารับโทรศัพท์จากอ้ายได้เด้อ
โดย
แล้วก็มีหยังก็ส่งบอกแหน่มีหยังก็เนาะ
อ่า
มีหยังก็ส่งบอกซุมอ้ายได้ว่ามีเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
มื้ออื่นก็ตื่นมาก็สิแล่นมาพี้ก่อนแหล้วเนาะ
มาเบิ่งนำกันก่อนนั่นแหละ
เพราะว่ามันเป็นเร่งด่วนนะพี่น้องเอ้ย
มีทางน้องเพิ่นนั่นแหละเบิ่งกันก่อน
โดย เบิ่งกันแหล้วอยู่นำกันแหล้วทั้ง
มีแต่คนอยู่ใกล้และเบิ่งกันอดเอาเด้อจั่งใดก็สู้ๆเด้อ
โดย
อืมเบิ่งกันยามนี้บัดดีเช้ามาก็โอเคแล้วเนาะ
ซุมอ้ายก็แล่นเต้นให้นำส่ำ
สุดความสามารถแหล้ว
สุดสุดความสามารถนั่นแหละเนาะ อยากให้น้องเข้มแข็งไว้แล้วก็
สู้ชน
สู้ทนไว้เนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็คือเจ้าเห็นนั่นแหละบ่ได้มีไผสมมุติว่าซุมอ้ายบ่เต้นบ่แล่นนี่
แฮงแล้วแน่นอน
ยังสิอยู่น่ะเลยแหละ
เออ
ยังยังบ่ได้มาฮอดนี่ซ้ำ
โอ้เนาะ กินปลาแดกเนาะ
ມັນບໍ່ໄດ້ເວົ້າແຕ່ປາແດກຕິ
มันของแท้เด้
ອືມ
คล้ายๆแล้วพัดลมตีมาพี่บ่
ກົວ ເນາະປາແດກຕອນ
แม่นบ่ แม่นอยู่พัดลมตีอะพี่ ไปกินมันน่ะตุ้ยๆมาน่ะ
มาเป็นบาทเป็นบาทเด้
ใกล้โรงเย็น
ນັ່ງໃກ້ໂລງເຢັນ
อืม ก็บ่เย็นปานใดแหล้ว มาบ่ได้
ทางหลังนี่ก็เด้นี่ทางหลังนี่ก็สวม
อืมข้างล่างนี่ส้วมเนาะ
แต่ว่าตัวนั้นนะ
ตัวนั้นน่ะ
ມັນແຮງໆ ເພາະສ່ວນນີ້ມັນມີທໍ່ລະບາຍລົງເທິງເດ້ ທໍ່ເທິງ
พากันไปนั่งอยู่บ่นั่งเนาะ
อ่าบ่ง่ายๆผลสรุปง่ายๆแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
รอ
ໂດຍ
รอ
คือรอนี่บ่แม่นว่ารอแนวอื่นดอกพี่น้อง รอขามันเซาบวม
แม่น
เนาะ รอแล้วก็รอทางพ่อเพิ่นแหน่
หรือ หรืออาจจะหมอเพิ่นมาเบิ่งมื้ออื่นนี่อาจจะ
ຜ່າຕັດໄດ້ເລີຍ ກໍໄດ້
ผ่าตัดได้เลยก็มี
อ่า แต่ว่าตอนนี้เราสรุปยังบ่ได้คือเพิ่นยังบ่ได้มาเบิ่ง
แม่น
ໂດຍ
ว่าเพิ่นเลิกการมื้อนี้เด้
ເພາະວ່າ ເພິ່ນເລີກການແລ້ວຕອນນີ້
เพิ่นเลิกโดนแล้ว มีแต่ว่า
ມີແຕ່ເພິ່ນໃສ່ຢູກໃສ່ຢາໃຫ້ຕອນນີ້
อ่า
ທາງພະຍາບານເພິ່ນ
เพิ่นใส่ยาให้แล้วมันก็สิบรรเทาเรื่องเจ็บปวดลงเนาะ
ໂດຍ
ใส่ยาแก้ปวดแก้ปวด
ແຕ່ ວ່າບັດນີ້ກໍລົມກັບທ່ານໝໍກໍຝາກຝັງນຳເພິ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າ ອືມ
เนาะ
บ่แม่นตัวนั้นบ่นี่
ແຮງດີເນາະ
ไปสิไปเอาเครื่องเอาของไป
ປະປະ
ไปไปไปพี่น้องเอ้ย
ມັນຄືວ່າ ທໍລະຫົດຫົດຮ້າຍແທ້
เพิ่นให้ได้นี่น่ะหลายเทื่อแล้ว
ເວົ້າດູວ່າດັນໂພດແລ້ວ
ไว้ไว้พี่น้องเอ้ย หายคักแบบเนาะ
คือเพิ่นให้ได้นี่นะ
ว่าเรารู้คำตอบแล้วนี่แล้วก็สบายใจแน่ มีแต่ว่ารอให้เพิ่นคือบัดให้เพิ่นมาเบิ่ง
แล้วอยู่ไม่กินเด้มีแต่บ่
เช้า
หึ
เดี๋ยวสิลงมาเบิ่ง เบิ่งว่า
ມີແຕ່ຄະແນນ ວ່າ
ผ่าตัดได้เลยบ่หรือว่าต้องรอให้มันเซาบวมพี่น้องเนาะ
ບໍ່ມີ ກໍຍ່າງ ໄປຊື້ ເນາະ ທາງນີ້ເດີ້
เดี๋ยวได้เลย
หาของกินใกล้ๆ
ให้ยังไปซื้อเรื่องกินให้ก็ได้
เรื่อง การผ่าตัดนี่ก็เราก็รู้แล้วเนาะแต่เราบ่ค่อยสรุปเนาะ เราก็รู้อยู่พี่น้องเนาะ สรุปยังบ่ได้ว่าซั่นซะ
แม่นนะแม่น
ก็คือรู้แท้พี่น้องเอ้ย
คือคือ คือว่าง่ายๆแหละทางบ่ยาวและก็ทีมงานน่ะรู้แล้ว เอ่อรู้แล้วเรื่องการรักษาแต่ว่าบ่
ໂດຍ
บ่ยาวจะบ่เว้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ເຮົາຕ້ອງຟັງລາຍລະອຽດ
เครื่อง
แม่นเบิดบ่นี่
เลยบ่
ແມ່ນເບິດ ເລີຍນີ້
แม่นเบิดเลย
ໂອ້ ແຕ່ເອົາລົງບໍ່ໝົດບໍ່ ຕົວໃດໄດ້ໃຊ້ແລ້ວກໍເອົາລົງບໍ່ ຫາກ ມັນໄດ້ໃຊ້
ได้ได
เอ้า
ໝົດເດ້ນີ້
ส่งเสื้อนี่แหละ น้ำ
ມັນໄດ້ໃຊ້ໝົດຢູ່
น้ำกิน
เอาก็ได้
เอาไปเบิดละมา
ໄປ
มาไปหยิบ
อ่ะ
ถือให้แล้วปะ
ມາ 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 ເອີ ໃຫ້ບາบี้ຖືກໍໄດ້ ເອົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເລື່ອງຄ່າຮັກສາ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ເລື່ອງຮັກສານ້ອງແຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືວ່າຮູ້ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເລື່ອງຄ່າຮັກສາ
อันนี้กระเป๋าใครเอาใครเอา
ແຕ່ ທາງ
แม่นบ่ของไผ
ของใครจะเริ่ม
ຕົວນີ້ ຍັງ ອ່າ
มันแม่ของเจ้าบ้านหรือเนาะเนาะ
ເວົ້າບໍ່ ໄດ້
แม่นบ่เลยตินี่
ຍັງ ບໍ່ໄດ້
แม่นบ่นี่
ເນາະ ອ່າ ນີ້ກໍໄດ້ໂທລົມກັບທ່ານໝໍໃຫຍ່ແລ້
ผ้าห่มบ่นี่
แม่น
อันนี้มันเป็นบูดเน่าบ่นี่
ของกินนี่บ่
ของมื้อนี้แหละ
ของมื้อนี้บ่
แม่น
วัน
มีแต่ว่าอะไรมันกินได้ก็กินอะไรกินบ่ได้ก็ทิ้งระวังเด้อ มันยังน่ะ เก็บไปโลด เทื่อมันใช้ก็ใช้ไป
ของอยู่ของกินก็หลายอยู่นี่
เออ มันก็บ่ซื้อก็ได้ซื้อมาก็ เออ
อิหยังอัน
เสื้อผ้าเด้ เดี๋ยว
บ่ซื้อปะไว้ก่อนก็ได้ เนาะ ขี้เหงื่อบ่
เหงื่อนี่
ปะนี่ได้
สิมาไว้นี่นะได้คนลง อันนี้น้ำยาล้างบาดบ่
แม่นบ่ แม่นแหละแม่นแล้วแม่นแล้วถือไปเลย
ไม้คานี่บ่แม่นไม้
บ่แม่นของเรา
เก็บใส่นี่ก็ได้
ฮะ
มีถุงบ่
เอาซ้อนๆใส่กันเด้ให้มันน้อยลง
น้ำก็มานั่นก็ป้าไปนี่ก่อนเนาะ
โดย เอาส่ำกินก่อนเนาะมื้ออื่นก็ยังสิมาเอาส่ำกินก่อนก็ได้
เอาส่ำกินก่อนตรงนั้น
เออ
จำเป็นก่อนก็ได้ เฮ็ดหยังเนาะ
สอดสอดใส่กล้องเตียงนั่นแหละ
บ่มันมีบ่อนย่านนอนต่างหากติ
บ่มีนะ
บ่มี
กลางเดินเด้
แม่นบ่
บ่อนย่านนอนเด้ ถือว่าสะดวกสบายอยู่
แต่ว่ามันก็ต้องนอนข้างเตียงอยู่แล้ว
แม่
ได้ต้องมาเอาแล้วครับนะไม่ยังมาเอาแล้ว
ไม่เป็นหยังเอาก็ได้
สมมุตินั่น
ไปเนาะไปพี่น้องเนาะ ขนเครื่องไปให้เพิ่นนั่นแหละ
อันนี้บ่
ให้ผมก็ได้กินไก่ คักแค่ทางหน้านี่
กินเนาะ แม่นบ่
มาโถ
เบิ่งแล้วร้ายเราอยู่ข้างเนาะ
ไอ้ปิดให้แน่บัดนี้
กดเพลงนะอัปเดตเรียบร้อย
เดี๋ยวเราสิจับเลยกัน
ใช้กล้องก่อน
เกินรถยาวแล้ว
เอาลงกล้องเตียงก็ได้เนาะ
กองเตียงจบไปกองเตียง
เอาไปข้างนอกก็ได้
ข้างนอกครับ
แม่นเอาให้ออกเก่า ปุ้งไปข้างนอกนี่
พี่พี่พี่
เรียบร้อย มันถึงตัวอัปเดตแล้วเด้งออกเลย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยวันนี้
เป็นยังไงเอาไปเลย
ใช่
ไปเลย จะไปลูกเอา
ได้ได้เนาะทุกคนก็มาเลยมีแต่เป็นนั่งก็กันอยู่นอกคุณละ
บ่ได้สิบอกน้องมันก่อน
บอกบอก
แต่ก็ไม่ มือกล้องกับบ่ทัน
ไป
พอบ่
หาหานอนเอา
ปู
เป็นจังได้จะเฮามันบ่มีเงินมีคำสิเข้าห้องพิเศษคือหมู่คือคู่
ก็หลายคนอยู่บ่ได้เข้า
แม่น
คนมีแต่เฮาเราก็เอา
แม่มีแต่อดเอาแหละ เด้เพิ่นปูนอนนอนเพิ่นเลย
ปูสาดนอนอยู่นอก กันมีสาดกับปูนอนก็เจ้า
อ่าเฮ็ดแล้วแหละเลือกเบิ่งตามเบิ่ง เพื่อความอยู่รอดนี่แหละเนาะ
เออแล้วเฮาเต้นเฮาแล่นนำเต็มที่แล้วเนาะ
สุดที่อ่าสุดแล้ว
ไป
เดี๋ยวมีแต่มื้ออื่นสิเข้ามาเยี่ยมใหม่เด้อ เมื่อปะโดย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  และเดี๋ยวสิมาเยี่ยมใหม่
ได้คุยแล้วเรื่องเรื่องเรื่องผ่าตัดกัน คุยเรียบร้อยแล้วมีแต่ว่า
มีแต่มื้ออื่นเช้าพู้นแหล้วเพิ่น
เพิ่นสิเข้ามาเบิ่งเช้า
อืม
ไงอาจสิเข้ามาเบิ่งนำว่าเป็นอะไรเนาะ พอดี เพิ่นเพิ่นจะมาเบิ่งหน้างานซะก่อนว่า ถ้ามันบวมเพิ่นก็ผ่าตัดบ่ได้ เจ้าก็กินข้าวกินน้ำนำแหน่ ต้องคิดหลายเด้อ เป็นได้พอเจ้าติดต่อได้แล้วบ่
เรามาแล้วบ่ คือว่าติดต่อกันได้แล้วเนาะ
โอเคมีแต่รอเรามาแล้วฮู้อยู่บ่หมอแข็ง โอเค คือว่าโล่งใจไปอยู่ระดับหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่รอถามหมอเพิ่นมามื้ออื่นประมาณแปดโมงเพิ่นว่าสิเข้ามาเบิ่งเจ้าเด้อ
สมัยลมตกแตกบ่แล้วเนี่ย เจ้าเจ้านะเบะ เข้มแข็งไว้
สู้ๆแหละ
เออ ไว้ลมตกแตกเบิดแล้วมีแต่เพิ่น เข้ามาเบิ่งถ้าว่ากรณีมัน มันบวมเพิ่นสิบ่ผ่าเด้อ
ผ่า
ก็มีแต่อ้ายสิคุยกับผัวเจ้ามีหยังก็ให้โทรบอกกัน บ่เงียบเลยผัวเจ้าน่ะติดต่อได้แล้วแล้วก็มาสิ
โดย
เป็นอะไรซะหลังจากมาแต่พุ่นกับอยู่พี่แต่แต่เจ็บแรงกว่ากัน
มันก็บ่เจ็บตอนนี้ยังมียาอยู่
เพิ่นใช้ยาให้อีกเนาะมานี่
แม่นมาแล้วเพิ่นใส่ยาให้อีกรอบหนึ่ง
เอาโอเคซั่นแหละเด้อเดี๋ยวสิกลับป้าก่อนบัดนี้ มื้ออื่นพู้นแหละประมาณเก้าโมงสิบโมงจึงสิแล่นมา โดยแม่เฒ่าแม่เฒ่าเป็นหยัง แขนหัก
เออ้
โอ ดีแล้วบ่ ยังบ่ได้ผ่าตัดบ่ อยากตีมือตีมือได้อยู่
อืม
ไปเฮ็ดแนวใดหักล้มบ่
หนาวบ่
โอ
บ่ได้หนาว
โดยโดยแม่เฒ่า
อืม ไว้จะมีแต่อ้ายสิกลับก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ
บ่มีบ่อนเฮามาช่วยเหลือ
โดยโดยเพราะว่า บ่ฮู้ละหยังก็ได้มีแต่ว่ามื้ออื่นเช้า
โดย
สู้กันแหล้วหิวข้าวบ่ อืม
หิวแล้วกินโลดเด้อจักหน่อยเป็นกระเพาะเด้อบ่ต้องอด
เออ เนาะ
มีแต่นั้นแหละเด้อ สิมาให้ตุยตกแตกเคลียร์ให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมีแต่
เรียบร้อยแล้วมีแต่เพิ่นมาเบิ่ง
เจ้าอย่าจะบอกพ่อ
อาการมื้ออื่น
มีแต่ว่าจะบอกพ่อเจ้าว่าจะไปไสเด้อ
อืม
มีแต่บอกว่าอย่าไปบ่บ่แม่นบ่ให้
มีแต่ให้อยู่นี่ก่อนเนาะ
ถ้าอยู่นี่แหละ
ไปไส เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่นำพ่อเจ้าเบิด
เอาเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าตอนนี้ก็ออกมาแล้ว ทางบ่าวบี้แล้วก็บ่าวยาวบ่าวนิวแล้วก็ ไอ้บุไอ้บุญเนาะกำลังสิเดินทางกลับก่อน ถือว่าอันนั้นเนาะ ภารกิจนำส่งน้องกระแตอันนั้น มาโรงหมอแขวงสะหวันก็ถือว่า ลุล่วงผ่านไปได้ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ว่า อันนั้น หมอเพิ่นสิมาเบิ่งอีกมื้ออื่นตอนเช้าหั้นแหละเนาะถ้าว่าบ่บวมแรงก็สามารถผ่าตัดได้เลยเนาะแต่ก็ท่าพ่อเพิ่นมานั่นแหละพ่อเพิ่นกำลัง เดินทางมาเดินทางมาเนาะตอนนี้ก็เนาะ อ่า คือว่า ถือว่าโล่งใจไปอีก ไปอีกบาดก้าวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมีแต่ถ้าฟังข่าวมื้ออื่นพู้นแหละเนาะเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่า มาฮอดนี้ก็เนาะทางทีมงานแล้วก็สิได้กลับก่อนเนาะเพราะว่าค่ำแล้วก็ถือว่าเบิดมื้อเลยเนาะมื้อนี้ก็เนาะแต่เช้าจนค่ำอยู่เซโนแล้วก็มานี่แล่นไปแล่นมานั่นแหละอ่าถือว่าสำเร็จไปอีกบาดก้าวหนึ่งเนาะก็ดีรู้สึกดีใจเนาะก็โล่งใจไปนำน้องเพิ่นนั่นแหละอ่าสิได้รับการรักษาแล้วเนาะถ้าหากว่ามื้ออื่นบ่บวมเนาะบ่บวม สามารถผ่าตัดได้เลยเนาะแล้วก็ถ้าพ่อน้องเพิ่นมานั่นแหละอ่าเอาเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ส่ำนั้นแหละเนาะโดยเอ่อจั่งใดก็เนาะอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อค้าขายซื้อได้ขายหมานร่ำรวยร่ำรวยเด้อเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออ้าวสำหรับบ่าวบี้ก็สิได้กลับก่อนเนาะกับทีมงานเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ